สวัสดีจ้าแฟน YouTube ทั้งหลาย บ่ได้ลงมา เกือบสิพอเดือนเนาะ กะบ่สำบายล่ะจ้า มื้อนี้ก็ไคแหน่แล้วล่ะ ก็เลย สิลงคลิปให้ แฟน YouTube ได้เบิ่ง อันนี้ ผักชีจ้า ผักชีต้นใหญ่แหม หอมหอม คัน ผักชีลาวเราบ่มีเราก็ใช้ต้นนี้ล่ะจ้า แทนได้เลย เบิ่งเนาะค่ะ นี่แหละ ปลูกเอาไว้จั่งซี้ล่ะจ้า ก็หลายอันหลายแนวอยู่เดะ อัน แนวกินก็ได้ หาเบิ่งไปเนาะพี่น้อง จักสิเฮ็ดหยังล่ะว่า ให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ ของอยู่ของกินก็ บ่อึดล่ะเนาะ ผู้เพิ่น เฮ็ด ผู้เพิ่น สร้าง YouTube ขึ้นมาก็ หลายอยู่ ลักษณะก็ เป็นจั่งซี้ล่ะจ้า มีต้นกฐินต้นกล้วย ต้นหยังต่อหยังแหน่จำชื่อก็บ่ได้แล้วล่ะ ผักเกษตรบ้านเรานั่นแหมจ้า ผักกระถิน ยอดสวยๆเด้ขนาดยามแล้ง ยอดงามอยู่ ก็บ่เป็นเพลี้ยเป็นหยังล่ะว่า ก็โอเค กล้วยนี่ขอ หน่อจาก ไทบ้านล่ะจ้า สวย หว่าง อาทิตย์หว่างแล้วหั้น ร้อนตับสิแตกตาย โอ้ย ประเทศไทย ก็ทั่วโลกล่ะว่า ดินฟ้าอากาศมันก็ เปลี่ยนไปเนาะ ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดนำ หลายอยู่เดะต้นกล้วย พู้นน่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ต้นละหวาแต่ขอเขาเจ้ามา บักเขือเทศก็ปลูกเดะ สิให้เบิ่งเนาะ หน่วยเป็นซี้จ้า ถิ่มไปหั้นละ เดี๋ยวก็เกิดอีกดอกหน้าฝน นี่ก็เคี่ยบักอือ บักอือน้อย ก็เอาไปแกงหลายเที่ยอยู่ดอก มื้อนี้เคี่ยยาวเติบ เบิ่งสับปะรดสี สับปะรดสี พวมสิออกดอกจ้า เบิ่งต้นบักพร้าว ต้นบักพร้าวนี่บ่แม่นปลูกง่ายเดะ ปลูกยากเติบอยู่ ขนาดเราก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังไปนั่น จบเจียอยู่ แต่ว่าผู้เพิ่นปลูกง่ายก็ง่ายอยู่ อยู่นี่หั้นปลูกยากแหมจ้า อยู่หน้าบ้านนี่สองต้น เดี๋ยวที่เบิ่งต้นหลังบ้านอีกเนาะจ้าเนาะต้นหลังบ้านใหญ่แล้วล่ะ นี่จ้าต้นอยู่หลังบ้านนี่ อันนี้บักพร้าวหน่วยสีเหลืองๆเห็นไหม ใหญ่แล้วล่ะ ปีสองปีนี่ก็สิออกดอกออกหน่วยให้ก็บ่จัก นี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่งจ้า หกหกเนาะ หกไปน้ำของกินละวะ มีข่ามีชะอมมี ทุกอย่างคือกันจ้า ต้นบักนาว ต้นใหญ่ต้นสูงหั่นล่ะจ้า มะนาวอันนี้บักนาวบ้านจ้าใส่ตำบักหุ่งนี่ หอมเปลือกมันไหมเปลือกบักนาวไหมหอมหอม เอาละนะจ้าส่ำนี้ละจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ